ปู่ตะวันรักป่าพาลูกหลานรักโลก บางคลิป ปู่ก็พูดว่า ปู่เองก็ขัดสนจนยาก แต่บางคลิปปู่ก็บอกว่า ปู่เป็นผู้บริจาคทรัพย์นับล้าน ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันขึ้นมา คืนแผ่นดินให้ป่า ฟังแล้วมันย้อนแย้งกันยังไงชอบกล ตอบว่ามันไม่มีอะไรที่ย้อนแย้ง จนชวนให้สับสน เพราะที่แท้มันไม่ได้ลี้ลับซับซ้อนอะไร ถ้าแค่ลูกๆหลานๆเคยปรารภความตาย ก็จะเห็นเองว่ามีผู้คนมากมายที่เขาเสียสละได้มากกว่าปู่ คืออย่าว่าแต่เสียสละทรัพย์สินเงินทองเลย แม้กระทั่งเสียสละชีวิต เขาก็เสียสละได้เมื่อปรารภความตาย เช่นเห็นอยู่แล้วว่าชีวิตนี้ยังไงยังไงก็ต้องตาย ถ้าให้เขาตายเร็วขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์เป็นความสุขแก่เพื่อนร่วมโลกแก่ลูกแก่หลาน อย่างนี้เขาก็ยินดีตาย นั่นคือเขาเสียสละได้ยิ่งกว่าปู่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่มีอยู่ทั่วทั้งโลก จึงไม่มีอะไรย้อนแย้ง ชวนให้สับสนหรือน่าสงสัยเลย แต่เอาละถ้าลูกหลานยังไม่กระจ่างในใจ ก็นี่ไงแต่ละปีก็มาเจอหน้าปู่ให้ได้สักปีละครั้ง ในกิจกรรมสบตาดวงตะวันก็ได้ ครั้งที่กำลังจะมาถึง เป็นสบตาดวงตะวันครั้งที่ 15 ที่น้ำตก 9 ชั้น อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เสาร์อาทิตย์ที่ 19-20 พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้ หรือถ้าวันนั้นไม่ว่าง จะนัดมาเจอปู่ที่สวนจันทร์ปทุมธานี แบบนี้ก็นัดมาได้ทุกวันเวลา หวังว่าเราจะได้เจอหน้ากันนะครับ